เอ้า เช้านี้อันพ่อใหญ่เพิ่นก็ได้ว่า หายามมองแต่เช้า บ่หนาวบ่พ่อใหญ่เอ้ย
โอ้ย อดเอา อดเอา
คือจึงมาแต่เช้าแท้
อดเอา อดเอา
หนาวแทนเจ้าเด้พ่อใหญ่
โอ้ย
เป็นจั่งใด มานอยู่บ่ หรือว่ามิดจีรีบ่พ่อใหญ่
โอ้ ปูกัดเบิด
อ้าว
ปลาดุก มองก็ขาดพอมอง
อ้าว ลุบแล้วบัดนี้
นี่ก็ปูกัดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ปู นี่ก็ปูกัดปลา
มันคุ้มค่าเงิน 200 ข่อยอยู่บ่น้อ
คุ้ม คุ้ม คุ้ม
บ่คุ้มเด้เจ้าเอ้ย หาเงินมาคืนข่อยเด้
คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ โอ้ ได้เด้
เอา เอา ยามต่อไปอย่าจ่ม พระอาทิตย์ก็กำลังสิขึ้น อ้าว ยามมา ยามมา อย่าจ่มหลายพ่อใหญ่ ยามไปนำ จ่มไปนำ
ไปบนไป
ไอ้บอกอยากใส่ มันได้ละเอาเงินมาคืนข่อยเด้อ 200 หั่น อ้าว ปลดไป โอ้ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งด้วยจ้ะ บรรยากาศฮก ฮกหลาย พุ้น เสาไฟ <laughs> นกก็บินเต็มหนึ่ง ใส่ก็ใส่ ใส่นี่หนองเจ้าของนี่แหละจ้ะ บ่ได้ไปใส่ของผู้อื่นดอก จ้า จักหน่อยจั่งสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า ว่าเราสิได้บ่ได้ เอา พ่อใหญ่กำลังยามมองขึ้นมาเด้อจ้ะ เบิ่งดูคนได้บ่ ได้บ่พ่อใหญ่
ได้เยอะอยู่วันนี้ แต่ว่าส่วนมากมันสิ
เสียชีวิตบ่
เสียชีวิต
ใส่ ใส่ ข่อยเบิ่งดู โอ้ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ
ปูกัดมัน ปลาดุก ถืกปูกัด
ค่ะ
นี่คือผลงานจากการยามมองมื้อเช้านี้นะครับ โอ้ ปลาดิ้นทบๆ เลย ปลาค่อก็มีนะครับ ปลาดุกก็มี ปลาเข็งก็มี นะครับ